UPDATE บิลฉบับ 1.9 ล้านล้านเหรียญนะคะ ที่ตอนนี้กำลังรอให้โหวตผ่านในวุฒิสภาสหรัฐ แต่เรื่องก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะคะ เพราะว่ามีปัญหาเกิดขึ้นมากมาย ปัญหาที่ว่าคืออะไรเรามาฟังกันค่ะ ล่าสุดโจแมนชิน สมาชิกวุฒิสภาพรรคเดโมแครตเสนอให้จ่ายเงินช่วยเหลือคนว่างงานไว้ 300 ต่ออาทิตย์เหมือนเดิมนะคะ ในบิลฉบับใหม่ โดยให้เหตุผลว่าการเพิ่มเงิน 100 เหรียญต่ออาทิตย์แก่คนว่างงานในช่วงเวลาแบบนี้นั้นไม่ make sense ในวันนี้นะคะ ทางตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนีย มีรถยนต์ SUV Ford Expedition ที่มีผู้โดยสารที่คาดว่ากำลังลักลอบเข้าสหรัฐอเมริกากว่า 27 คนอยู่ข้างใน เกิดอุบัติเหตุรถชน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 15 คน ล่าสุดนะคะ รัฐเท็กซัสและมิสซิสซิปปีประกาศยกเลิกคำสั่งให้ใส่หน้ากากอนามัย และธุรกิจห้างร้านสามารถเปิดให้บริการได้อย่างปกตินะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านทุกเชื้อชาติ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายงานข่าวอเมริกาและอัปเดต stimulus check 3 ประจำวันที่ 2 มีนาคมนะคะ ในทุกๆวันลีก็จะมารายงานข่าวอเมริกา และก็พยายามสรุปเนื้อหาให้มันเข้าใจง่ายที่สุดนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมทุกท่านจะได้ประหยัดเวลา หากคุณเห็นว่าช่องนี้ดีมีประโยชน์ลีก็ขอฝากกด subscribe สีแดงด้านล่างด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วย ช่วยกันกดให้ถึง 30,000 subscribers ไวๆนะคะ เพื่อให้ช่องนี้ได้เจริญเติบโตก้าวหน้าต่อไปด้วยค่ะ บิลฉบับ 1.9 ล้านล้านเหรียญที่มีเช็ค 1,400 เหรียญที่ทุกคนรอคอยอยู่ หลังจากโหวตผ่านในสภาผู้แทนสหรัฐในเมื่อช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ผ่านมา ผ่านมาแล้ว 4 วันนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆทั้งสิ้น เพราะกำลังรอยื่นเรื่องเข้าสู่วุฒิสภาอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ ก่อนที่ทางวุฒิสภาสหรัฐจะมีการพิจารณาแล้วก็แก้ไขข้อเสนอต่างๆ ก่อนที่จะโหวตออกมา ซึ่งปัญหาตอนนี้ก็อยู่ที่เรื่องของข้อเสนอที่จะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้เป็น 15 เหรียญต่อชั่วโมงนะคะ ที่ในอาทิตย์ที่แล้ว Senate Parliamentarian ได้ออกมาบอกแล้วว่าข้อเสนอนี้ต้องมีการยกเลิกออกจากบิลฉบับ 1.9 ล้านล้านเหรียญ หรือว่ายังไงก็ต้องเอาข้อเสนอนี้ออก เพราะถ้าใส่ไปยังไงก็ไม่สามารถผ่านมติวุฒิสภาสหรัฐได้ แต่ปัญหาก็คือทางสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐในเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมาโหวตผ่านบิลที่มีข้อเสนอการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 15 เหรียญต่อชั่วโมงอยู่ในนั้น ทำให้สถานการณ์ในตอนนี้ วุฒิสภาสหรัฐจะต้องตัดข้อเสนอค่าแรงขั้นต่ำ 15 เหรียญออกไปก่อนที่จะมีการโหวต และหลังจากโหวตผ่านในวุฒิสภาสหรัฐ ทางสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ ก็จะต้องนำบิลฉบับนี้ไปโหวตใหม่อีกครั้ง เพื่อที่ทั้งสองสภาจะผ่านมติเห็นชอบในบิลฉบับเดียวกันนะคะ สำหรับตารางงานของวุฒิสภาจะมีการแก้ไขบิลฉบับ 1.9 ล้านล้านเหรียญในวันพฤหัสบดีนี้ และหากทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น คาดว่าจะโหวตผ่านในสุดสัปดาห์นี้นะคะ ในวุฒิสภา ซึ่งอาจจะเป็นคืนวันศุกร์หรือว่าเช้าวันเสาร์ที่จะถึง และหลังจากนั้นทางสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐก็จะต้องโหวตบิลฉบับนี้อีกที ก่อนที่ประธานาธิบดีสหรัฐจะลงนามแล้วก็จะมีการแจกจ่ายเช็ค 1,400 เหรียญออกมา ซึ่งคาดว่าขั้นตอนทั้งหมดจะจบลงก่อนวันที่ 14 มีนาคมนะคะ ส่วนทางด้านโจแมนชิน สมาชิกวุฒิสภาสหรัฐจากพรรคเดโมแครตมีความเห็นที่จะลดเงิน unemployment benefits ให้เป็น 300 เหรียญต่ออาทิตย์ในบิลฉบับใหม่ จากเดิมที่จะจ่าย 400 เหรียญต่ออาทิตย์นะคะ โดยให้ความเห็นว่าการเพิ่มเงินช่วยเหลือคนว่างงานให้เป็น 400 เหรียญต่ออาทิตย์ ไปจนถึงปลายเดือนสิงหาคมนั้นไม่ make sense เพราะอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ชาวอเมริกันส่วนใหญ่ก็จะได้รับวัคซีนป้องกันโควิดแล้ว กิจการห้างร้านก็จะกลับมาเปิดได้เป็นปกติเหมือนเดิม เมื่อถึงตอนนั้น การจ่ายเงิน 400 เหรียญต่ออาทิตย์ อาจจะเป็นการสนับสนุนให้คนไม่อยากกลับไปทำงาน แล้วเหตุการณ์คงจะแย่มาก หากธุรกิจร้านค้าต่างๆ เปิดให้บริการแบบปกติ มีลูกค้ามากมาย แต่ไม่มีพนักงานมาทำงาน เพราะจะอยู่บ้านรับเงิน unemployment benefits แทน นั่นก็เป็นเหตุผลของโจแมนชินนะคะ ที่จะไม่ให้มีการเพิ่มเงิน unemployment benefits เป็น 400 เหรียญต่ออาทิตย์ แต่ตอนนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อเสนอเท่านั้น แล้วคุณล่ะคะ เห็นด้วยกับโจแมนชินหรือไม่ ช่วยกันแสดงความเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ เราไปต่อกันที่ข่าวอุบัติเหตุรถชนใหญ่ในวันนี้ ที่นำมาเล่าเพราะว่าเป็นอุบัติเหตุที่ไม่ปกติเท่าไหร่ เหตุการณ์มีอยู่ว่ามีรถ SUV คันหนึ่ง ซึ่งก็คือ Ford Expedition ตามที่เห็นในภาพนะคะ ที่ปกติสามารถนั่งได้มากสูงสุด 8 คน แต่ในเหตุการณ์ครั้งนี้มีการบรรจุผู้โดยสารมากถึง 27 คนอยู่ข้างใน ซึ่งรถยนต์คันดังกล่าว เกิดอุบัติเหตุรถชนในระยะ 11 ไมล์จากชายแดน US เม็กซิโกนะคะ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตทันที 14 คน 1 คนเสียชีวิตที่โรงพยาบาล และที่เหลือบาดเจ็บสาหัส ทางด้านเจ้าหน้าที่หน่วยงานปกป้องรักษาชายแดนสหรัฐ ก็ได้กล่าวว่าจำนวนคนที่โดยสารในรถ SUV คันนี้สูงมากจนผิดปกติ และเราก็ไม่รู้ว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นใคร สถานะทางกฎหมายของคนเหล่านี้ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการสืบสวนสอบสวนนะคะ ซึ่งบางหน่วยงานก็คาดเดาว่า คนกลุ่มนี้อาจจะเป็นกลุ่มเกษตรกรที่กำลังจะไปทำงานเก็บพืชผัก เพราะฤดูเก็บเกี่ยวผักกาดหอมก็ใกล้เข้ามาทุกที แต่บางหน่วยงานก็ให้ความเห็นว่าน่าจะเป็นกลุ่มคนลักลอบเข้าสหรัฐอย่างผิดกฎหมาย ผ่านทางชายแดน US เม็กซิโกมากกว่า ปิดท้ายข่าววันนี้ด้วยเรื่องของประกันสุขภาพนะคะสำหรับคนที่ไม่มีประกันสุขภาพ สามารถสมัครรับประกันสุขภาพได้ที่เว็บไซต์ healthcare.gov นะคะ ตามที่เห็นในภาพ โดยจะเปิดรับสมัครไปจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม หลังจากคุณเข้าไปในเว็บไซต์นะคะ กรอกข้อมูลส่วนตัวเสร็จเรียบร้อย ทางเว็บไซต์ก็จะบอกว่าคุณมีสิทธิ์รับประกันสุขภาพฟรีหรือไม่ ซึ่งก็จะอ้างอิงจากรายได้การเสียภาษีของคุณนั่นเอง หากมีรายได้น้อย คุณก็อาจจะได้รับประกันสุขภาพฟรี หรือทางรัฐอาจจะช่วยจ่ายบางส่วน โดยจะมีให้เลือกทั้งประกันสุขภาพร่างกาย ประกันสุขภาพฟัน และประกันสุขภาพสายตานะคะ ทุกคนก็สามารถเข้าไปเลือกรับบริการเหล่านี้ได้ เพราะว่าการมีสุขภาพที่ดีก็คือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดนะคะ ลีก็หวังว่ารายงานข่าวในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณไม่มากก็น้อย หากใครชอบช่องนี้ลีก็ขอให้คุณช่วยกด subscribe สีแดงด้านล่างด้วยนะคะ เพราะจะเป็นการช่วยให้ช่อง LEE USA ได้มีอยู่ต่อไปยาวๆ ส่วนวันพรุ่งนี้ลีก็มีตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ อาจจะไม่ได้มาอัพคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่งลีก็แนะนำให้ทุกคนไปตรวจสุขภาพประจำปีเช่นกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีโรคหรือว่าไม่มีโรคก็ตาม โดยเฉพาะหากคุณไม่มีโรคอะไรเลย ตอนนี้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดี คุณควรที่จะไปตรวจสุขภาพประจำปีทุกๆปีนะคะ เพื่อที่จะได้รักษาสุขภาพของคุณให้แข็งแรงต่อไป สมมุตินะคะว่าอย่างเช่น คุณมีน้ำตาลในเลือดสูง แล้วคุณไม่เคยไปตรวจสุขภาพเลย วันหนึ่งคุณเป็นเบาหวานขึ้นมา แล้วคุณไปตรวจสุขภาพ เมื่อนั้นมันก็อาจจะสายไปแล้วนะคะ แต่ว่าหากคุณไปตรวจสุขภาพประจำปี คุณก็จะสามารถรู้ได้ว่าปีนี้น้ำตาลในเลือดของคุณอยู่ที่เท่าไหร่ ความดันอยู่ที่เท่าไหร่ ไขมันในเลือดอยู่ที่เท่าไหร่ ก็จะสามารถป้องกันโรคร้ายต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นหากคุณมีประกันสุขภาพ ก็ควรจะไปตรวจสุขภาพด้วยนะคะ และหากใครที่ยังไม่มีประกันสุขภาพก็อย่าลืมเข้าไปในเว็บไซต์ที่ลีได้แนะนำด้วย อย่างที่เขาว่านะคะ การไม่มีโรคก็คือลาภอันประเสริฐ สุดท้ายแล้วประโยคนี้ก็ยังแท้จริงที่สุด วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย